ในปัจจุบันนี้นะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเรานะคะตั้งแต่รัชกาลที่เก้านะคะมาถึงปัจจุบันนี้นะคะเขาก็จะมีการผลิตเหรียญกระสาบที่ระลึกนะคะ ราคา สิบ บาทแบบโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะคะ มีทั้งหมดกี่แบบกี่วาระนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาจะมีทั้งหมดกี่แบบกี่วาระนะคะ
No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเรานะคะ ก็พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมค่ะ ช่องที่เต็มไปด้วยสาระและก็เนื้อหาเนื้อหาดีๆนะคะ ที่เราจะนำมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวะการเมืองของเรานะคะ เศรษฐกิจนะคะ พร้อมกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับเหรียญที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูล เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะคะ ซึ่งข้อมูลของเหรียญนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ เชื่อมั่นนะคะ ว่าทุกคนก็ต้องทราบอยู่แล้วนะคะ กับข้อมูลกับเหรียญนี้นะคะ เราก็เลยจะนำสาระเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองของเรามาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ ที่เป็นข่าวน้อยกว่าลุงพลนิดนึงนะคะ นั่นก็คือโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้นะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ขึ้นแท่นมาเป็นอันดับที่สองนะคะ กระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งก็มีหลายแห่งนะคะที่ทำการติดขึ้นมา โดยเฉพาะโรงน้ำแข็งนะคะ ซึ่งก็มีสองเจ้านะคะ ที่มีการคัตเตอร์ใหม่ขึ้นมานะคะ นั่นก็คืออยู่ที่บางโฉลงที่หนึ่งแล้วก็บางพีที่หนึ่งนะคะ แต่ท่านใดที่ชอบกิน น้ำนะคะ ที่มีน้ำแข็งในส่วนผสมของในระยะบริเวณเหล่านี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ขอให้งดกันไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบกินของเย็นๆนะคะ ซึ่งถ้าอยู่ในละแวกบางพีหรือ บางโฉลงนะคะ เราก็จะมีอยู่โรงสองโรงนี้นะคะ ที่ มีคนงานเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งทางแพทย์ก็ได้แจ้งมาแล้วนะคะ ว่าเราสามารถติดต่อกันได้ ในการกินน้ำแข็งนะคะ เนื่องจากว่าคนที่เขาทำเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ นี่ก็คือเรื่องเตือนภัยนะคะ <coughs> อีกเรื่องนึงนะคะ ซึ่งเราก็จะได้รับชมข่าวกันนะคะ ก็คือเรื่องอ่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะมีกระแสการตอบรับมาค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับมีการข่าวออกมานะคะ ก็ท่านใดนะคะที่สนใจในวัคซีนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับข้อมูลนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับตัว วัคซีนตัวนี้นะคะ ที่เราจะนำไปฉีดในตัวเรานะคะ ก็ข้อมูลให้ดีๆนะคะ ทุกคนต่างรักชีวิตของเรานะคะ ซึ่งอย่างพวกเรานี่นะคะ ก็เป็น นักค้าแรงงานนะคะ ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมนะคะ ก็ขอบอกเลยค่ะว่าเราไม่มีทางที่เราจะหาเงินได้เลยนะคะสำหรับ ร่างกายของเรานะคะ ก็ขอฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ เรื่องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ใส่แมสนะคะ เจลอนามัยนะคะ ก็อย่าให้ตกนะคะสำหรับเรื่องนี้มันก็สามารถช่วยเราได้นะคะ นี่ก็คือข่าวสารที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ เรามาดูเหรียญที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ สำหรับเหรียญสิบบาทนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญโลหะสองสีนะคะ สีขาวและสีทองนะคะ ราคาสิบบาทนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะคะ ส่วนน้ำหนักก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะ ส่วน ตรงขอบนะคะ ก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ตรงเฟืองนะคะ เรามาดูลักษณะด้านหน้ากันนะคะ ลักษณะด้านหน้านะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะสำหรับด้านหน้าเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ซึ่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่ คนไทยทั้งคนไทยทั้งชาติเลยนะคะ เขาจะให้ความเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นั่นก็จะเป็น รูปพระปรางวัดอรุณนะคะ ทางด้านด้านบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ มีอักษรเบล มีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเลขบอกราคานะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะคะ โดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ส่วนเหรียญสิบบาทนี้นะคะ เขาก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเขาจะเพิ่มอักษรเบลขึ้นมาในเหรียญนะคะ ซึ่งเพื่อสิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่อเอาไว้อำนวยความสะดวกแก่คนพิการทางสายตานะคะที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนคนเราทั่วไปนะคะ เขาต้องใช้มือของเขาสัมผัสนะคะสำหรับเหรียญสิบบาทนะคะ เขาก็จะมีการผลิต เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกนะคะออกมานะในปัจจุบันนี้นะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเรานะคะตั้งแต่รัชกาลที่เก้านะคะมาถึงปัจจุบันนี้นะคะเขาก็จะมีการผลิตเหรียญกระสาบที่ระลึกนะคะ ราคาสิบบาทแบบโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะคะ มีทั้งหมดกี่แบบกี่วาระนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาจะมีทั้งหมดกี่แบบกี่วาระนะคะเนื่องในวโรกาสต่างๆด้วยกันทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ หกสิบเอ็ด แบบนะคะ นั่นก็คือ หกสิบเอ็ด วาระนะคะ ซึ่งแต่ละวาระก็จะมีการออกแบบลวดลายของเหรียญที่แตกต่างกันไปแล้วแต่วาระนั้นๆที่ทำการผลิตนะคะสำหรับเหรียญ ที่ระลึกนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด แบบ หกสิบเอ็ด วาระนะคะสำหรับเหรียญสิบบาทนะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่เรา นำมาฝากทุกท่านนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะคะเขามียอดการผลิตเท่าไหร่นะคะยอดการผลิตเขานะคะก็จะมีทั้งหมด หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะคะราคาที่เขาประเมินเอาไว้แล้วนะคะนั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเหรียญนะคะสำหรับเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานะคะเราตอนนี้นะคะเขาก็ยังไม่มีตลาดตรงไหนเปิดรับเหรียญนี้นะคะถ้า ถ้าท่านใดนะคะยังทำการเก็บสะสมอยู่ก็ขอให้เก็บสะสมไว้ก่อนนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะในอนาคตไม่แน่นะคะเขาอาจจะมีราคาสูงขึ้นมานะคะสำหรับเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะก็ขอทิ้งท้ายไว้นะคะว่าอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าร่างกายเราเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ